คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าจากการไล่ตามเป้าหมายที่ไม่มีวันสิ้นสุดไหมคะ แม้จะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ มีทรัพย์สินที่ต้องการ หรือมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ภายในกลับยังคงรู้สึกว่างเปล่าและขาดอะไรบางอย่าง ความรู้สึกไม่เคยพอใจสิ่งที่มี ไม่ได้เกิดจากความขาดแคลนภายนอก แต่มันมีรากฐานมาจากเสียงวิจารณ์ภายใน ที่คอยกระซิบว่า สิ่งนี้ยังไม่ดีพอ หรือเรายังทำได้มากกว่านี้ เสียงเหล่านี้เป็นเหมือนปรสิตทางจิตใจ ที่บดบังความสุขในปัจจุบัน และทำให้เราติดอยู่ในวงจรของการแสวงหาอย่างไม่หยุดยั้ง การใช้ชีวิตภายใต้การควบคุมของเสียงเหล่านี้ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะดื่มด่ำกับความสุขที่เรียบง่ายและเป็นจริงในทุกวันนี้ คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก แปด เสียงในหัวที่ทำให้เราไม่เคยพอใจสิ่งที่มี พร้อมแนะนำแนวทางในการสลายเสียงเหล่านั้น เพื่อให้สามารถค้นพบความพอเพียงที่แท้จริงจากภายในได้ค่ะ แปด เสียงในหัวที่ทำให้คุณไม่เคยพอใจสิ่งที่มี ความไม่พอใจอย่างต่อเนื่อง มักเกิดจากการตีความว่าความสุขเป็นสถานะที่ต้องได้รับในอนาคต ไม่ใช่สถานะที่เราสามารถเลือกที่จะเป็นได้ในปัจจุบัน เสียงเหล่านี้จึงทำหน้าที่เป็นผู้คุมที่คอยผลักดันเราให้วิ่งหนีจากความสุขในปัจจุบัน หนึ่ง เสียงนักเปรียบเทียบชั่วนิรันดร์ The Eternal Comparer เสียงนี้เชื่อว่าตัวเองจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อมีมากกว่าคนอื่น เสียงนี้จะพูดว่า ทำไมเพื่อนร่วมงานถึงได้เลื่อนตำแหน่งก่อนเรา หรือบ้านเรายังไม่ใหญ่พอถ้าเทียบกับคนอื่นๆในสังคม ซึ่งทำให้เราไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี แต่กลับมุ่งความสนใจไปที่ช่องว่างระหว่างเรากับคนอื่นอยู่เสมอ ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างวงจรความอิจฉาและความรู้สึกขาดแคลนอย่างไม่สิ้นสุด ทำให้ความสำเร็จของตนเองดูไร้ความหมายในทันทีที่ผู้อื่นประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า พลังงานถูกใช้ไปกับการวัดค่าตัวเองกับมาตรฐานภายนอก ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ถูกกำหนดโดยผู้อื่น และไม่มีทางชนะได้ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกขอบคุณสำหรับความสำเร็จของผู้อื่น และเปลี่ยนการเปรียบเทียบภายนอกมาเป็นเปรียบเทียบตัวเองกับอดีต ถามว่าเราดีกว่าเมื่อวานอย่างไร การโฟกัสที่การเติบโตส่วนบุคคล คือการยุติเกมการแข่งขันที่ไม่จำเป็น สอง เสียงผู้กำหนดความสมบูรณ์แบบที่เคลื่อนที่ได้ The Moving Target Perfectionist เสียงนี้เชื่อว่าต้องบรรลุความสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ เสียงนี้จะพูดว่า ถ้าทำสำเร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังล้มเหลวอยู่ดี หรือต้องทำให้ดีกว่านี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะพอใจ ทำให้เราไม่สามารถประกาศสำเร็จ หรือพอใจกับผลงานหรือชีวิตของเราได้เลย เพราะมาตรฐานจะสูงขึ้นทันทีที่เราบรรลุเป้าหมายปัจจุบัน ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างความเหนื่อยล้าทางจิตใจและภาวะผัดวันประกันพรุ่ง เพราะความสมบูรณ์แบบที่ไร้จุดสิ้นสุดทำให้เรากลัวการเริ่มต้น หรือไม่กล้าปล่อยผลงานออกไป การใช้ชีวิตภายใต้มาตรฐานที่สูงเกินจริงทำให้ไม่เคยมีพื้นที่สำหรับความผ่อนคลาย หรือความสุขที่เรียบง่ายในทุกวันนี้ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกยอมรับความดีงามที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และให้คุณค่ากับความก้าวหน้ามากกว่าความสมบูรณ์แบบ จงอนุญาตให้ตัวเองทำผิดพลาด และเชื่อว่า ดีพอ คือสมบูรณ์แบบที่แท้จริง สาม. เสียงผู้เฝ้าระวังความหายนะ The Catastrophe Watcher เสียงนี้เชื่อว่าต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งเลวร้ายที่สุด โดยการสะสมทรัพยากร และไม่ปล่อยให้ตัวเองมีความสุข เสียงนี้จะพูดว่า อย่าใช้เงินนี้ทั้งหมดนะ เพราะเราอาจจะตกงานในเดือนหน้า หรืออย่ามีความสุขเกินไปนะ เดี๋ยวจะต้องมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกว่าความสุขเป็นสิ่งที่อันตราย และเราต้องระมัดระวังอยู่เสมอ ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างความวิตกกังวลเรื้อรัง หรือ chronic anxiety และการกักตุนทรัพยากร เงินทองหรือความรักไว้ เพราะกลัวความขาดแคลนในอนาคต การไม่สามารถผ่อนคลาย และดื่มด่ำกับปัจจุบันได้ คือการทำลายความสุขที่มีอยู่ด้วยความกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต และตระหนักว่าเรามีความสามารถในการจัดการปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จงใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความเชื่อมั่น ไม่ใช่ความกลัว สี่. เสียงนักวิ่งตามสิ่งที่ขาดหายไป The Chaser of the Missing Piece เสียงนี้เชื่อว่ามีสิ่งของ ความสำเร็จ หรือคนรักบางอย่างที่ขาดหายไป ซึ่งเป็นกุญแจสู่ความสุข เสียงนี้จะพูดว่า ถ้าเรามีรถคันนั้น ชีวิตเราจะสมบูรณ์ หรือความสุขของเราถูกเก็บไว้ในความสำเร็จครั้งถัดไป ซึ่งเป็นการปฏิเสธที่จะยอมรับว่าความสุขต้องมาจากภายใน ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างวงจรความอยากได้ที่ไม่สิ้นสุด เมื่อได้สิ่งที่ต้องการมาแล้ว ความสุขจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะเสียงนี้จะกำหนดชิ้นส่วนที่ขาดหายไปชิ้นใหม่ขึ้นมาแทนที่ทันที ทำให้ไม่เคยรู้สึกเติมเต็มอย่างแท้จริง แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกระบุความต้องการทางอารมณ์ ที่อยู่เบื้องหลังความปรารถนาทางวัตถุ ถามว่าเราต้องการสิ่งนี้เพื่อรู้สึกอย่างไร และพยายามเติมเต็มความต้องการนั้นจากภายในก่อน ห้า. เสียงผู้ปฏิเสธการเฉลิมฉลอง The Joy Denier เสียงนี้เชื่อว่าการเฉลิมฉลองความสำเร็จ หรือความสุขที่มีอยู่ เป็นการโอ้อวด หรือเป็นความสุขที่อันตราย เสียงนี้จะพูดว่า ยังไม่ถึงเวลาที่จะฉลอง เพราะยังมีงานอีกมากที่ต้องทำ หรือความสำเร็จนี้ยังเล็กเกินไปที่จะพูดถึงทำให้เราไม่เคยได้รับรางวัลทางอารมณ์ จากความสำเร็จของเรา ผลกระทบเชิงลบ การปฏิเสธที่จะเฉลิมฉลองทำให้ความพยายามของเราไร้ซึ่งความหมาย ในทางจิตวิทยา การให้รางวัลตัวเอง คือสิ่งที่ทำให้เรามีแรงจูงใจ และรู้สึกเติมเต็ม การขาดการเฉลิมฉลอง คือการทำลายวงจรของความพอใจ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการหยุดพักและดื่มด่ำกับความสำเร็จ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย การอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกภูมิใจ และมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ คือการยืนยันคุณค่าของความพยายาม หก. เสียงผู้ยึดติดกับความสำเร็จในอนาคต The Future Success Addict เสียงนี้เชื่อว่าความสุขที่แท้จริงจะมาถึงในอนาคตเท่านั้นทำให้มองข้ามความดีงามของปัจจุบัน เสียงนี้จะพูดว่า เมื่อเกษียณแล้วถึงจะมีความสุขได้ หรืออดทนไว้เพราะรางวัลใหญ่รออยู่ในวันพรุ่งนี้ทำให้ชีวิตในปัจจุบันกลายเป็นเพียงสะพานที่ต้องเดินข้ามไป ผลกระทบเชิงลบ การมองข้ามปัจจุบันทำให้ชีวิตขาดความสุขที่แท้จริง เพราะเรากำลังละทิ้งความสัมพันธ์ ประสบการณ์ และความสุขที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เพื่อแลกกับคำสัญญาในอนาคตที่อาจไม่เป็นจริง แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการใช้ชีวิตแบบถ้าความสุขเริ่มต้นวันนี้ จงตั้งคำถามว่า ถ้าเรามีความสุขและความมั่งคั่งที่เราต้องการในอนาคตอยู่แล้ว เราจะใช้ชีวิตในวันนี้แตกต่างไปอย่างไร และเริ่มลงมือทำสิ่งนั้น เจ็ด. เสียงผู้บิดเบือนความจริง The Discounting Distorter เสียงนี้มีแนวโน้มที่จะมองข้ามหรือลดคุณค่าของความสำเร็จ หรือทรัพย์สินที่มีอยู่แล้ว เสียงนี้จะพูดว่า ใครๆก็ทำแบบนี้ได้ หรือเราโชคดีเท่านั้นเอง ไม่ใช่ความสามารถของเรา ซึ่งเป็นการทำลายความภาคภูมิใจในตนเอง และปฏิเสธที่จะยอมรับสิ่งดีๆ ที่เราสร้างขึ้น ผลกระทบเชิงลบ การบิดเบือนนี้ทำให้เราไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นในตนเองที่มั่นคงได้ เพราะทุกความสำเร็จจะถูกลดทอนคุณค่าลงทันทีที่เกิดขึ้นทำให้ต้องไล่ตามความสำเร็จใหม่ๆ เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอยู่เสมอ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการจดบันทึกความสำเร็จ และการรับคำชมเชยอย่างเต็มใจ เมื่อมีคนชม จงตอบว่า ขอบคุณ ฉันภูมิใจในเรื่องนั้นจริง ๆ การยอมรับความจริงคือการให้เกียรติกับตัวเอง แปด เสียงนักวิจารณ์จากอดีต The Past Critic เสียงนี้ใช้ความผิดพลาดหรือโอกาสที่พลาดไปในอดีตมาเป็นเครื่องมือในการทำลายความพอใจในปัจจุบัน เสียงนี้จะพูดว่า ถ้าเราซื้อหุ้นนั้น เราคงรวยไปแล้ว หรือถ้าเราเลือกเส้นทางนั้น เราคงมีความสุขมากกว่านี้ ซึ่งเป็นการสร้างความเจ็บปวดจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างความรู้สึกเสียใจหรือ regret และความไม่พอใจในทางเลือกที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับผลลัพธ์ในปัจจุบันได้ เพราะมัวแต่เปรียบเทียบกับชีวิตสมมุติในอดีต แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการให้ประทานตัวนี้อดีต และตระหนักว่าการตัดสินใจเหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยสติปัญญาที่เรามีในเวลานั้น จงให้ความเคารพกับการเดินทางที่นำเรามาสู่จุดนี้ การสร้างจิตสำนึกแห่งความพอแล้ว cultivating contentment การปลดปล่อยตัวเองจาก แปด เสียงวิจารณ์ภายใน ต้องการการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ในการเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไป ไปสู่สิ่งที่มีอยู่แล้ว หนึ่ง การยอมรับความจริงอย่างสิ้นเชิง radical acceptance ยอมรับว่า นี่คือชีวิตที่เรามีตอนนี้ จงหยุดต่อสู้กับความจริง ยอมรับสภาพทางการเงิน ความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ปัจจุบันอย่างที่มันเป็น การยอมรับไม่ได้แปลว่าการยอมแพ้ แต่เป็นการหยุดเสียพลังงานกับการต่อต้าน เพื่อใช้พลังงานนั้นในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ใช้คำถามเชิงเปลี่ยนมุมมอง เมื่อรู้สึกไม่พอใจ จงถามว่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ หรือสถานการณ์นี้สอนอะไรเรา การมองหาคุณค่าในสิ่งที่เกิดขึ้น คือการเปลี่ยนความไม่พอใจให้เป็นความรู้ สอง การฝึกขอบคุณเชิงลึก Deep Gratitude Practice เปลี่ยนจากควรมีเป็นมีอยู่ ในแต่ละวันจงตั้งใจระบุสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ สามถึงห้า อย่าง และระบุเหตุผลเชิงลึกว่าทำไมสิ่งนั้นจึงมีความหมายต่อเรา ขอบคุณสำหรับการได้เป็น จงขอบคุณสำหรับความสามารถในการมองเห็น การหายใจ การคิด และการกระทำ จงให้คุณค่ากับการมีชีวิตอยู่ มากกว่าสิ่งที่เราสะสมไว้ การขอบคุณที่ลึกซึ้งนี้ คือการสร้างความพอใจที่แท้จริง สาม การกำหนดนิยามความสำเร็จใหม่ Redefining Success ความสำเร็จคือความสงบภายใน จงเปลี่ยนการวัดความสำเร็จจากตัวเลขภายนอก เช่นเงินเดือน ขนาดบ้าน ไปสู่การวัดจากความรู้สึกสงบ ความสุข และการใช้ชีวิตตามคุณค่าที่แท้จริงของเรา ความสุขคือกระบวนการไม่ใช่จุดหมาย จงเชื่อว่าความสุขคือการเดินทางที่เกิดขึ้นในทุกขณะ ไม่ใช่รางวัลที่รออยู่ณเส้นชัย การทำให้ทุกการกระทำเต็มไปด้วยความสุข คือการชนะเกมแห่งความไม่พอใจ การเป็นอิสระจากเสียงที่ทำให้เราไม่เคยพอใจสิ่งที่มี ไม่ใช่เรื่องของการหยุดปรารถนา แต่คือการเลือกที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ในขณะที่เรายังคงมุ่งมั่นที่จะเติบโต จงจำไว้ว่า ความพอใจคือการตัดสินใจที่ทรงพลังที่สุด ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานและเติมเต็มค่ะ